ไปก่อน เออ
โอเคห้าสี่สามสองไปค่ะเดินไปเดินไปเดินไป
ไปก่อน
เดินไปเดินไป หมุนมาหน่อยหมุนมาหน่อย อารมณ์เดินเล่นริมเลกับแฟน
แฟน
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้โดนคนพอตเตอร์หลอกไปอีกแล้ว
หลอกมากชื่อน้องอะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อเค้กค่ะ
นี่น่าร้อนแต่เธอน่ารัก
น้องเค้กกับน้องแตงโมนะคะ เราจะมาดูว่าสภาพตอนเช้ากับตอนเสร็จงานจะเป็นยังไงนะคะแล้วเราไปชมกันค่ะบ๊ายบาย
วันนี้เราอยู่ที่ธนาคาร
ตึงตึง
เขนไม่ใช่สิ บางแสน
บางแสน
บีชวันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี กับน้องๆน้องน่ารักมาก
นี่น่าร้อนแต่เธอ
อันนี้ก็คือผู้กำกับบีบน้องทำการแสงแดดนะคะ
ร้อนหน้าไหนก็ไม่ดีต่อ
น้องน่ารักมาก พร้อมหรือยังคะผู้กำกับได้หรือยัง
ต้องลองเดินแล้วลองแบบไปกับกล้องไหม
มาดูแสงด้วยกันนะทีนี้ อ่ะเอามองมองกล้องก่อน
อ่ะมองกล้องหน่อยได้
โอเค
มา
ห้าสี่สามสอง action
relax relax เออสวยๆ relax
โอเค โอ้เดินเร็วไปลูกเดินเร็วไปช้าหน่อย
โอเคหันมายิ้มให้กล้องหน่อย
เออ
relax relax เออสวยๆ relax
เธอมันน่านักน่ารักขโมยหัวใจ ยิ้มให้แบบเนี้ยอยากโดนดีใช่ไหม ระวังใจเธอ
เออได้ละออนออกดิ
โอเค
อ่ะยืนอยู่เฉยๆไปก่อนนะลูก
อ่ะเฉยๆมอง
โอเค
ให้ฉันกด record ให้ไหม
เออก้มได้ก้มได้เงยได้โอเค เออมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เออหัวเราะก็ได้
เออ
อย่างนั้นแหละได้ได้
เออเดินไปเดินไปเดินไปเลย
ได้เดินตามพี่เขาไป
อย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็ว อ่ะกลับมากลับมาหมุนหมุนหมุน อ่าช้าหนะคะช้าหนะคะเดินช้าๆเดินช้าๆเออโอเคสวยสวยสวย มองกล้องหน่อย
ยกมือโบกมือ bye bye กล้องหน่อย
เออ
นี่น่าร้อนแต่เธอน่ารักก็เธอมันน่านัก
เอาลมมา
รักขโมยหัวใจ ยิ้มให้แบบเนี้ยอยากโดนดีใช่ไหม ระวังใจเธอไว้เดี๋ยวหายไม่ทันตั้งตัว
เป็นไงบ้างคะ นี่คือได้ไหม
นี่อะน่าร้อน
เนี่ยน่าร้อน เออ แต่เธอน่ารัก ศิลปินร้อนนะคะ
บอกว่าฮอตกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อืมฮอตกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ มันฮอตมากวันนี้เนี่ย
อากาศร้อนทำให้คนเป็นบ้า
มันมาถ่ายผิด เอ็ม วี หรือเปล่า มันมาถ่ายวัยรุ่นไหมตอนเนี้ย
อากาศร้อนนะคะ ทำให้คนเป็นบ้า
ขึ้นรถต้องเปิดดีโด้ฟังนะ
น้องคือ ร้อนไม่ไหวแล้วค่ะพี่
ไปก่อน เออ
โอเคห้าสี่สามสองไปค่ะ เดินไปเดินไปเดินไป
ไปก่อน
เดินไปเดินไป หมุนมาหน่อยหมุนมาหน่อย
location แรกน้องฉันตัวแดงหมดแล้วเนี่ย
โอเค cut
โอเคค่ะ เป็นช่วงช่วง
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่บางแสนค่ะ
เออเป็นยังไงบรรยากาศ
ให้ฟังหน่อยค่ะ现在我们在บางแสน现在很热
เออชี้ชี้วิวข้างหลังหน่อย
เออ
ทะเลสวยมากค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บางแสนนะคะ อันนี้มือไม่นิ่งอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลย
มองมองกล้องนี้มองกล้องนี้อ่ะ
ก็คือวันนี้ร้อนมากค่ะ
เออ
บางแสนนะคะ
มองกล้องนี้ด้วยมองกล้องนี้ด้วย เออ แล้วก็คุยกับกล้องนี้
เออหมูกระทะน่าจะอร่อยนะคะติดมันข้างหลังอร่อยมากเลย
เออ ได้ได้ได้
หนูหิวแล้วล่ะค่ะตอนนี้
เออโอเคบาย
ทะเลก็ร้อนค่ะเปรี้ยงๆเลยมี
บ่นมาเลยค่ะลูกบ่นมา
เออ
มีความในใจอะไรอยากบอกพวกพี่ไหม
พี่พาหนูมาทำอะไรคะ
ร้อนค่ะตอนนี้
โอเคป่ะ
ใช่ค่ะทะเลสวยๆเนาะ
อืม
มากเลย
เอายังเฟิร์น
เอายังคะ
เออ โอเคโอเค แตงโมหันมามองพี่เฟรนช์ฟรายหน่อย เออ ไม่เบลอร์ไม่เบลอร์เออได้อยู่ อ่ะหันมามองกล้องหน่อย เออ อ๋อ
เพียบเลยหลบก่อน
เอาเอาที่ขอขอก่อนไม่ได้เหรอออกก่อนดิ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเบอร์หลังอยู่
เปลี่ยนตำแหน่งกันแล้วนะคะตอนนี้
ได้ยังจะปล่อยกล้องแล้วนะ จะได้
มองมองมองทะเลค่ะมองทะเล อารมณ์เดินเล่นริมเลกับแฟน เดี๋ยวพี่จะ
แฟนคือกล้องหรือเป็น
แฟนคือกล้อง ลองออกดิ โอเค
พาน้องมาทำงานตอนเที่ยงค่ะ
ห้าสี่สามสอง action เดินไปเลยค่ะ เออหันหันมามองกล้องหน่อย โอเค
ร้อนระอุ ค่ะนี้เวลา สิบสองนาฬิกานะคะทุกคน ดูผู้กำกับมันทำนะคะ มันพาน้องมาถ่ายงานตอนเที่ยงค่ะ ทำไงก็ได้ค่ะให้อุณหภูมิตอนนี้เหมือนอุณหภูมิ อยู่ที่ สิบเก้า องศา ไม่ได้สงสารใครเลยค่ะ น้องแตงโมรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกตื่นเต้น น้องเค้กรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุก น้องเค้กสนุก
ยังไม่ทำอะไรเลย
น้องนีออนรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีจังเลยค่ะที่มีพี่
เรื่องของมึง นี่ค่ะศิลปินของเราวันนี้เขาสวยมาก
วันนี้เป็นโชเฟอร์ไม่ใช่ศิลปินแต่ช่วงบ่ายๆอาจจะเป็นบ้าง
เออ ใช่ อ๋อ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณอะ
อาชีพหลักคือโชเฟอร์
สวยเหลือเกินคุณเบน
ก็พอตัว
เพราะว่าหมวกอะปิดหน้าคุณอยู่
ก็พอตัว
เออ
ดูหน่อยหมวกอะไรเนี่ย
เออ
เปิดหุบปาก
คุณได้มาจากไหนอะ
หุบปาก
คุณได้มาจากไหนหมวก
หมวกเขาเขามีความหลังกับหมวกใบนี้นะ
เขาได้มาจากไหน อ่าว่าแล้ว
เขาเป็นคนช่วยขายเลยนะเนี่ยหมวกใบนี้
เฮ้ย ไม่ธรรมดา